นะเจ้า
ฮ้อนขนาดนักนะ
ฝากในเรื่อง
ครับผมเต็มที่
ฮะเนาะ
ของ
ครับผม
ท่านสุด
สาธุโยมทั้ง
ยอมกันอ่า
ยอด
หลายนะเจ้าที่
คณะศรัทธามาเยอะครับ
รอขับหลวงตากันอยู่ในตอนนี้นะเจ้า ในเรื่องของเสื้อผ้าของท่านสำรวจน้อยนะเจ้าเนาะว่ามีเศษเหรียญก็มีพวงกุญแจมีของมีคมต่างๆนะเจ้าถ้าเป็นธงชาตินะเจ้าเสื้อผ้าที่เป็นสัญลักษณ์ธงชาติหรือว่าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของเหรียญต่างๆนะเจ้าของท่านเอาออกตัวถ้าท่านใส่หมวกอยู่นะเจ้าขอความกรุณาเวลาที่ท่านจะกราบกับหลวงตาถอดหมวกออกนะเจ้าเสื้อผ้าผู้หญิงนะเจ้าที่ใส่สายเดียวหรือว่าพอแล้วบอกไฟมอดสมตะไดขอความกรุณาหาเสื้อสวมทับโซยนะเจ้าเนาะขอเสื้อสวมทับโซยเพราะว่าเป็นเสียงทาง
เป็นมอนต์ตัวเนอร์ตัว
นะเจ้าในการนำขบวนของการหลวงตาเปิดโต๊ะ
เป็นมอนต์ตัวเนอร์
แบตหมดล่ะพี่ปุ้ย
นะเจ้าความกันโซย
ฮะ
แบตหมดเหรอ
เจ้าด้านที่ท่านเอาฮื้อกับหลวงตา
เกือบ เดี๋ยวล้มอยู่หน้านี้
ท่านเดี๋ยวกับหลวงตาท่านในเมื่อท่านถวายแล้วท่านสามารถ
เมียอยู่หน้านี้
ไปเป็นขวดน้ำมนต์ที่บ้าน
เปิงเตอร์หันตะกี้ดีเลยอยู่
บ้านของท่านได้ขอบพระคุณนะเจ้าขอบพระคุณสำหรับรถที่ไปจอดอยู่ใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวจะพากฮะ
อ่ะอะไรครับเน้นใจกันนะ
อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ที่เมืองน่านนะครับเนาะอันนี้บ้าน
ครับ
บ้านอย่างก็พี่ปุ้ย
บ้านบ้านไหลไพวันครับ
บ้านไร่ไพวันนะครับหลวงตากับกำลัง พักหลังจากพักก็เดินเดินต่อนะครับตอนนี้มาคณะศรัทธาญาติโยมเยอะมากเลยนะครับไปจนถึงบนดอยพุ่นนะฮะ
นี่นะฮะ
ใจครับ อันนี้ก็
เจอแล้วครับเนมเจอแล้วครับนี่ท่านอันน้องบ่าวผมนะกันนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ราชนายก หัวหน้าทีมกู้ภัย
ครับผม <laughs>
อ่าวันนี้ท่านเรวัตทักกันเลยนะครับมากันนะครับพี่น้อง
จับเลยจับน้ำเลยยกเลยนะครับจับน้ำเลยครับ จับน้ำยกล้อเลยครับจับน้ำยกล้อเลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> คุณจักกันเนี่ยคุณจักกันอะไรยัง คุณจักน้องเหนียมอะไรยังมันใหญ่มันใหญ่ โทรหาอย่างเจ้าลืม คือทายโหดทีมงานนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ออกที่นี่เมืองน่านนะครับเนาะ
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
ใครให้ใคร
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวกันเด้อกล้องเร็วมานี่กัน
พูดเอ
มาถ่ายรูปเขาเปียบกันก่อน
เอากล้องมา
นั่นน่ะคนใหญ่ ใครให้ใคร
นี่ไทยเฮ้แฟนเพจเท่านี้กันนี่
อ๋อ
ลูกบัวมา
อ๋อขอบคุณครับ
ของมันมาจากบัวหลายมาก
นี่นะ
เจ้า อันนี้ก็จากบัวมาเหมือนกันเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
ถ้ายกมาได้กับวางนะครับจับนะครับอย่าก้มกราบนะครับอย่าจับข้าวหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาจะล้มนะครับตั้งหน้าถอยเลยนะครับ ยกนะครับยกเลยยกเลยครับยกเลยยกล้อเลยครับยกล้อเลยกำเลยกำประเคนเลยครับ ยกเลยครับของทุกอย่างครับยกเลยครับยกประเคนลงครับยกยกเลยยกล้อเลยครับตั้งหน้ายกล้อเลยนะครับ ยกขึ้นเลยนะครับยกเลยยกเลยกระเป๋ากระเป๋าห้ามกระเป๋าเอาไว้เฉยๆเลยนะครับหลวงตาบ่เหยียบบอกว่านะครับ
เนี่ย <laughs> ใช้เพื่ออย่างมาหวานไฟอ่ะ โอ้ครับพี่น้องครับสถา ตอนนี้ห้วยยืนถึงว่าสุดยอดมากครับเต็มหมดเลยนะครับ นะครับขอบคุณครับ มนหมีครับขอบคุณครับมนหมีครับ คุณยำอะไรขอบคุณครับ นะครับ ขบวนเขาเยอะมาก
ขึ้นหน้ารถนะบอกเขาขึ้นหน้ารถ
อันนี้เป็นน้ำมนต์ได้เลยครับเนอะ
ครับผม
แบ่งเป็นน้ำมนต์ได้เลยครับสวัสดีครับผม
ครับผม เดี๋ยวเขาแก้เอาขวดเนาะ
ได้ครับสองคนก็ได้ครับที่เหลือขึ้นรถได้ครับเนอะไปจะได้ไปได้ครับหัน
ค่ะตอนนี้นะจากค่ะรู้สึกว่าอบอุ่นนะตอนนี้ก็คืออาดานมันได้ไพวันนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่มีศรัทธาตั้งแต่บ้านไหนบ้านสละบ้านภูเวียงมากัน
พี่เขารถเลย ตั้งรถเลย
ขนาดนักเลยนะน้องปุ้ยนะ
ฮะ ครับผม
อันนี้คือความศรัทธาความห้อนกับสามารถจะทานไว้ได้
ครับผม
นี่มีความศรัทธาต่อหลวงตาขนาดนักเลยตอนนี้นะเจ้าสุดสายนี่เขาว่าบ่มีบ้านนะปุ้ยพอแล้วเหงาสุดเหยียดแถวว่านี่
<laughs> ฮะ
นะเจ้า
ขอนมให้เด็กด้วยค่ะขอนม
มากับป้ากันมาคอนมานั่งสาธุ
นี่
เอานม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 
อนุโมทนา แล้ว โดยเฉพาะท่านนายกนะเจ้า
ดงยศ <laughs> ดง
อ่า ดวงประภากรท่านกำนัน
อะไรยุด
กำนันยุทธดวงประภากร
<laughs>
นายกอบตป่าขาถาบังผาวันนี้มานำทีมเอง อ่าเมื่อสองวันก่อนก็ฮือคณะมา
ฮะ ครับ
มาดูแลพร้อมกับรถเพื่อจะคอยที่จะช่วยนำสิ่งของที่พี่น้องเจ้าบ้านได้ถวายให้กับหลวงตา แล้วนำไปแบ่งแจกนะปุ้ยหน้านี้ดีอกดีใจนะเจ้าน้ำหรือสิ่งของที่ได้หลวงตาเมตตาเอาไปให้กับโรงเรียนต่างๆ
ครับ
แล้วก็วัดนะ
ครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโรงเรียนผ่าขวางเลยนะครับเนาะ
วันนี้จะเอาเฮือที่โรงเรียนถาขวางตัว
ครับผม
แต่ว่าก็หันว่าเอาเฮือชมรมของผู้พิการตัว
ห้วยน้ำอุ่น
ห้วยน้ำอุ่นสาธุอนุโมทนาอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนทุกท่านเนอะได้รับการอนุโมทนารับบุญจากหลวงตาแล้วมีสุขภาพดีเด้อ
อันนี้แบ่งเป็นน้ำมันนะครับพี่แบ่งเป็นน้ำมันก็ได้นะครับติด
แบ่งเป็นน้ำมนต์ห้อง
ที่เหลือละวางไว้นี่นะครับ
จ้ะแบ่งไว้ห้องเราถวายห้องเด้อ ใครว่าเป็นเฟซฟ้าจะบ่มีคนมานั่ง บ้านสละบ้านผู้เวียงฟ้ากันมานั่งผู้ใหญ่สงฆ์เป่าผู้ใหญ่เจ้าอยู่กันด้านหน้าปุ่น
เป็นน้ำมนต์นะคะที่เหลือค่อยวางไว้นะแกะแบ่งเพื่อนนะ
อ่า ก ล้องประตันน้องไม่ได้เปิดกล้องไว้คือพี่
<laughs>
ยกของไว้ยกของไว้
พี่
ยกของไว้แม่ ปูเสื้อดูสิบเตนอดูกระดุมเต
เอานั่งเลยนั่งนั่ง นะครับเมื่อท่านมาเจอเจ้าคณะนะครับ อาวุโสกว่าท่านจะต้องกราบ นะครับ <laughs> นะ น่าจะพักที่ตัดจุ้มนะอาจารย์
หลวงตายี่สิบหนึ่งเวลานี้กันหลวงตายี่สิบหนึ่งเวลานี้กัน
ขอบคุณนะนมัสการครับ ครับครับ เขาแรกกับมากับแฮปปี้กัน
วัดหอเวียงไส้
สวัสดีพี่สวัสดีพี่
อ่ะที่ลืมบอกครับอารมณ์ออกครับอารมณ์ออกเลยนะครับ น้ำครับถูเลยครับ ไปต้องครับไปบ่ต้องครับ ยกน้ำก็ถวายครับยกน้ำก็ถวาย
ขาล่องนะครับขอโทษด้วยนะครับและขาขึ้นด้วยนะครับช่วงนี้ ท่าน หลวงตาได้ถึงเลยด่านมาไล่ไปมาเลยนะครับ มีพี่น้องตามมาเยอะเลยนะครับที่ทราบจากวันนี้เราก็
อะไรลูกเอาซ้อนกัน
อาเพจเที่ยวน่านแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับรถ เล็กสมาคมกู้ภัยนะครับ ทีมงานประชาราษฎร์นะครับอบตยังก็
ฮะท่านนายกสมาคม
ชื่อแต้นะครับชื่อยุทธแน่นอน
ที่นี่มังน่านนะครับ
นาดวงประภากร
คนละมั้งคือดาวไปแล้วตะวัน
นำเด้อ
มานิดหน่อยครับ
ยกไว้เลยครับยกไว้เลยบ่ต้องก้มบ่ต้องก้มยกไว้
นี่ครับดาม แน่นอนแน่นอนเต้
ใกล้จะถึงของสิริน่านนะครับ
อ่ะ ขบวนเยอะแยะครับ
ถ้าไข่เมียวางซ่อนๆกันเลย
อ่าน่าจะเขตตัด
ชื่นใจเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยปุ้ยอันนี้ตอนนี้มันกำลังจะเข้าเขตของบ้านวังหมอนะคะเป็นรอยต่อเราคิดว่ามันเป็นพื้นที่ป่าแต่ที่ไหนได้ประชาชนเยอะแยะมากมายเลยด้วยศรัทธาความร้อนก็ต้านไม่อยู่ด้วยพลังศรัทธาขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
ใครบอกเส้นทางนี้ไม่ไม่มีประชาชน
ไม่มีถึงจะเป็นป่าประชาชน ดูเอาเองกันแล้วกันว่าเป็นประจักษ์พยานอันนี้วัดผลได้นะคะ
ผ่านเขาก็แวะนะครับ
เออใช่
ประชาชนก็แวะครับมาจากที่ต่างอำเภอนี้ครับ